เรียนนางสาวบุษราพรปานคง นายอำเภอโนนศิลา ผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอโนนศิลา ประธานในพิธีที่เคารพ กับผมร้อยตำรวจเอกสมยศชัยคุณ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโนนศิลา ทำหน้าที่พิธีกรฝ่ายพิธีการและผู้ควบคุมแถว กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว เรียนเชิญท่านประธาน นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและกล่าวคำปฏิญาณตามลำดับเรียนเชิญครับ กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีตรงหน้าประหยัด ยกอกอึบ เมือง
เราทำความดีด้วยหัวใจ
ที่พวกเรามา ที่ยืนอยู่ตรงนี้ผมขอบคุณนะครับขอบคุณในความมีระเบียบวินัย คำว่าจิตอาสาคือการทำความดีด้วยหัวใจนะครับมีรายชื่อก็มา เหมือนที่พวกเราอยู่หน้าผู้กำกับขณะนี้นะครับก็ถือมีระเบียบวินัยนะครับรักษาไว้ซึ่งปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทของพ่อหลวงของเรานะครับเราทำดีด้วยหัวใจนะครับ ไม่มีใครมาบังคับนะครับสิ่งที่เราทำนะครับเพื่อเป็นพระราชกุศล ให้กับพระองค์ท่านเราทุกท่านนะครับทุกนายทุกคนนะครับอยู่ ร่วมกิจกรรมกับผู้กำกับนะครับบริเวณทางเข้าถนนทางเข้าเมื่อวาน ผู้กองสมยศก็ได้ไป ตัดนะครับที่ ทางเข้านะครับก็เรียบร้อย ในส่วนทางเข้ามาหญ้ามันรกอยู่ก็เดี๋ยวแผนกตัดหญ้าก็ตัดเราก็ช่วยเก็บ
เหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา